สวัสดีครับ สมาชิกแฟนเพจ HondaBigWingKanchanaburi ทุกท่านครับ เช่นเคยครับ วันนี้พบกับผมครูลบสองล้อครับ กับเทคนิคดีๆ ทักษะดีๆ ในเรื่องของการขับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์วันนี้ครูลบจะมาพูดถึงเรื่องของการเข็นรถ ที่มีขนาดใหญ่และมีน้ำหนัก นะครับ ข้างๆผมคือเจ้า AfricaTwin นะครับ หรือ ซี เอฟ พัน แอล นะครับ เป็นรถที่มีขนาดใหญ่นะครับ เหมาะกับการขับขี่ในแนว touring รถตัวนี้มีการใส่อุปกรณ์มากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็น crash bar หรือเรื่องของกระเป๋าที่อยู่มีทั้งสามใบ ซึ่งมันเพิ่มน้ำหนักในเรื่องของตัวรถมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญนะครับทำอย่างไรเราถึงจะสามารถควบคุมรถคันนี้ได้ เบื้องต้นอันดับแรกเลยนะครับสำหรับการควบคุมรถนะเราจะเห็นว่าตัวนี้สูงค่อนข้างสูงนะครับ หรือถ้าเป็นรถที่มีขนาดเตี้ยกว่านี้แต่มีน้ำหนักมากเนี่ยทำอย่างไรเราถึงจะควบคุมมันได้นะครับ อันดับแรกเลยทุกครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะทำการเข็นรถเนี่ยนะครับตอนนี้รถจอดอยู่ในลักษณะของขาตั้งข้างอยู่เนี่ยสิ่งเราที่ที่เราจะต้องทำสิ่งแรกเลยนั่นก็คือจับแฮนด์ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็บีบเบรกหน้าไว้ นะครับ บีบเบรกหน้าไว้เพื่อให้รถไม่สามารถที่จะเคลื่อนตัวไปได้ หลังจากนั้นผลักรถขึ้นนะครับ และให้ทำการเตะขาตั้ง หลังจากที่เราเตะขาตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ นะการเข็นรถนะครับ วิธีการยืนดูนะครับ ทักษะง่ายๆเลยคือหนึ่งอย่าพยายามยืนเอาตัวเข้าไปชิดกับรถมากเกินไป เพราะรถจะอยู่ในแนวตรงนะครับ ตัวเราชิดมากเกินไปทำให้ไม่มีพื้นที่ในการที่จะสามารถควบคุมหรือดึงรถได้ ในกรณีที่เราตัวชิดกับรถมากเกินไป โอกาสที่รถจะไปอีกทางด้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีสูง ซึ่งน้ำหนักตัวรถจะมากกว่าน้ำหนักตัวคนครับ ถ้ารถพลิกไปอีกด้านหนึ่งมันจะดึงตัวคนไปด้วยนะวิธีทักษะง่ายๆเลยคือวิธีการยืนนะครับ ดูให้ชัดนะครับ ถ้าเกิดมองจากด้านหน้ามาเราจะเห็นอย่างนี้นะครับ วิธีการยืนคือให้เรายืนห่างจากตัวรถพอสมควรนะครับ พอประมาณ แล้วก็ให้รถกับคนอยู่ในลักษณะของการตั้งในลักษณะของการเอียงแบบตัว V ครับ V คว่ำ นะ เป็นการยืนแบบ V คว่ำนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ถ้าเกิดเราสามารถที่จะควบคุมน้ำหนักได้ ไม่จำเป็นต้องเอาสะโพกเข้าไปพิงไว้กับรถนะครับ ให้ยืนพอสมควร ยืนอยู่ในลักษณะห่างรถพอสมควรนะครับ เป็นลักษณะตัว V คว่ำพร้อมที่จะสามารถควบคุมรถ พร้อมที่จะสามารถดึงรถได้นะครับ และพร้อมที่สามารถผลักเคลื่อนรถให้เคลื่อนตัวไปข้างหน้าได้ ดูนะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะเคลื่อนรถไปข้างหน้า ให้ปล่อยเบรกช้าๆนะครับ เดินช้าๆเคลื่อนตัวไปด้านหน้านะครับ เดินไปด้านหน้าเคลื่อนตัวช้าๆนะครับ เวลาเบรกทุกครั้งที่ต้องการหยุดรถให้หยุดแบบนุ่มนวลเผื่อระยะไว้สักเล็กน้อยนะครับ ให้รถเคลื่อนตัวเข้าไปจำเป็นต้องเบรกให้ค่อยๆใช้เบรกอย่างนุ่มนวลนะครับ เพื่อให้รถหยุดแบบช้าๆและสนิทนะ อย่า ข้อห้ามเลยสำหรับการหยุดรถในขณะที่เข็นรถห้ามโดยเด็ดขาดเลยคือห้ามกำเบรกแรงเกินไปในขณะหยุดรถนะครับแบบนี้ ถ้าการที่เรากำเบรกแรงเกินไปจะทำให้ยกโช้คหน้าของรถยุบเมื่อยุบเสร็จแล้วเนี่ยจังหวะคืนของโช้ครถมันจะมีการเด้งกลับมาฉะนั้นโอกาสที่มันจะพลิกไปอีกด้านหนึ่งสูงนะครับฉะนั้นอันตรายในกรณีที่เราต้องการจะเข็นรถไปทางด้านหลังให้ใช้มือซ้ายทำหน้าที่จับแฮนด์ไว้มือขวาจับไปที่บริเวณบาร์ท้ายเบาะหรือเบาะก็ได้ทำหน้าที่ในการดันแต่ถ้าเกิดมีบาร์ท้ายเบาะให้จับแนะนำให้จับบาร์ท้ายเบาะสายตามองไปทางทิศทางด้านหลังที่จะไป นะครับ สายตามองไปทางด้านหลังทิศทางที่จะไปใช้มือขวาที่อยู่บริเวณที่เราจับบาร์ท้ายเบาะไว้ทำหน้าที่ในการดันรถถอยหลังครับดันรถถอยหลังไป มือซ้ายที่ทำหน้าที่จับแฮนด์จะทำหน้าที่ควบคุมทิศทางโดยอาศัยการสั่งการจากสายตาครับ สายตาจะเป็นคนสั่งให้มือซ้ายทำหน้าที่ในการเปลี่ยนทิศทาง นะครับเมื่อถึงจุดเป้าหมายเรียบร้อยแล้วให้เราทำการหยุดรถด้วยการใช้มือขวาดึงบาร์ท้ายเบาะไว้ นะครับเสร็จแล้วหันกลับมามือขวาจับที่แฮนด์บีบเบรกไว้นะครับ เตะขาตั้ง เอียงรถ หักให้ไปทางด้านซ้ายครับ นะครับย้ำนะครับเวลาที่เราจะทำการเข็นรถสิ่งที่สำคัญที่สุดคือหนึ่งจับแฮนด์ทั้งสองข้างบีบเบรกหน้าไว้ จับดันรถตั้งตรง เตะขาตั้งขึ้น นะครับเตะขาตั้งขึ้น ยืนในลักษณะการเอียงเข้าหารถและให้รถเอียงเข้าหาเราในลักษณะของตัววีคว่ำ นะครับเข็นรถไปทางด้านหน้าค่อยๆปล่อยเบรกเคลื่อนดันรถเคลื่อนตัวไปข้างหน้า นะครับดันรถเคลื่อนตัวไปข้างหน้าในกรณีที่ต้องการหยุดรถค่อยๆใช้เบรกอย่างนุ่มนวล นะครับเพื่อหยุดรถ นี่คือเทคนิคง่ายๆในเรื่องของการเข็นรถ นะครับเดินหน้าหรือถอยหลัง หลักการแบบนี้นำไปใช้ครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสาระดีๆในวันนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตาม ครูลบสองล้อในโอกาสต่อไปเราจะมีสาระทักษะดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการใช้รถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่หรือรถบิ๊กไบค์มานำเสนอให้กับทุกท่านสำหรับวันนี้ลากันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ